สุญญบัตรสร้างอาคารขวางทางมวลน้ำ
เออจะขวางธรรมชาติเขา
ครับผม
อืม
ทีนี้ธรรมชาตินี้ก็เอ่อก็ก็คูณคูณสองแล้วกัน เพราะว่าโดยปกติแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ท่วมเท่ากับปีห้าสี่พอเป็นปีห้าสี่มันคูณสองเพราะว่า
อืม
เอ่อมันพังราบพนาศูนย์หมดเลย
อืม
คำว่าพังเนี่ยมันในเชิงของมนุษย์แต่ในเชิงธรรมชาติเนี่ยเขาปรับตัว
อย่างแรง
ครับผม
อืม
เสร็จปุ๊บมาหกสี่ห่างสิบปีมันคูณสาม
ณวันนี้คือคูณสามเข้าไปแล้วจ้า
นี่ยังไม่รวมว่ารั่วนะฮะอ่าอะไรนะดินรั่วลุงครับอะไรนะฮะ
ภูเขาภูเขาไฟรั่ว
อ่าดีว่าไม่มีนะฮะ
อืมบ้านเราดีนะมันมีแผ่นดินรั่ว
ครับ
อืม
พอคูณสามเสร็จปุ๊บธรรมดาขวางทางน้ำอันนี้ขวางทางอากาศ
อืม
นะครับ เออเดิมเดิมขวางทางอากาศนะฮะ
อืม
ด้วย นะครับก็ล่าไปทีนี้พอ เรื่องล่าสุดเนี่ยอากาศเนี่ยครับที่เอ่อผมบอกว่าตรงกลางเนี่ยมันซึมซับหรือมันสะสมไปแล้วเนี่ยมันเลยไม่มีอากาศให้แทงครับคุณลุง
เออ
อ่า
อืม
เมื่อไม่มีอากาศให้แทง นอนนิ่งสบายเลยทีนี้
เออ
ไม่รู้ตัวนะ
เออ
เพราะมันมีอากาศ
อ่าฝนตกไม่มีลมทีนี้อ้าว
ครับ
มันก็เลย
พอไม่มีลมอะไรครับ
อืมเชิญเชิญ
ไม่มีลมอะไรเกิดขึ้น ชะล่าใจหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่าตรงนี้ต้องอาศัยสัตว์เล็กสัตว์น้อย
นอนหลับโกรนก้ากก้ากับตอนนั้นน่ะ
และหรือ ครับเพราะว่าอาศัยข้างข้อสังเกตจากอะไรเดีย ไม่รู้เราต้อง
กบอึ่งอ่างอืม
ครับผมมันจะหนีครับ
หอย หอยหอยหอยหนีน้ำ
ครับหนีหมดเลยครับลุง
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะว่าเราไม่ได้ผมไม่ได้โตมากับสัตว์เล็กสัตว์น้อย
อืม
ผมโตในเมือง
เหรอโอ้โห
พอเมื่อคืน
อืม
น้ำมาครับ
น้ำมาที่นั่งเก้า
น้ำมานั่งก้าวครับลุง
อืม
ไม่รู้เลยว่าอ้าวแล้วน้ำมาได้ไงอ่ะ
อืม
เท่านั้นแหละรู้ทันทีเลยว่าปริมาณน้ำในพื้นดินนะฮะสมัยก่อนเวลาอากาศเคลื่อนที่เพราะว่าดินมันร้อน
อืม
พอดินไม่ร้อนเสร็จปุ๊บ ก็ดูดซับน้ำพอดูดซับน้ำก็สะสมมวลน้ำ
อืม อืม
เพราะอย่าลืมว่าเอ่อฝนปีหก สี่เอ่อเอ่อหกสี่เนี่ยฮะหอยไปปี
ห้าสี่
เอ่อ ห้าสี่เนี่ยฮะมีการ
อืม
ผมเรียกว่าแฮกเกอร์จักรวาลครับคุณลุงรับได้ไหมครับ
โอ้โหโอ้โห งั้นเชียวเหรอ จักรวาลถูกแฮกเกอร์จากการนี้อ้าว
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ จักรวาลตรงนี้ก็เป็นภาษาเนาะแต่ว่าระดับนี้ก็คือแฮกเกอร์ตั้งแต่เอกภพลงมากาแล็กซี่ทางช้างเผือก
อืม อืม
เอ่อระบบสุริยะจักรวาลและก็สุริยะจักรวาลเราเพราะว่า
อืม
ถ้าแฮกเกอร์นะมันโดนหมด
อืม
เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอากาศไม่มีตัวขีดจำกัด แม้แต่มีตัวตนก็ไม่สามารถที่จะสกัดกั้นอวกาศได้
เออ
นี่ เสร็จปุ๊บ มีการแฮกเกอร์ในระดับของอวกาศ
เออ
ถ้าแฮกเกอร์อากาศมันพอได้หน่อยก็คือพวกนิวเคลียร์ลงนิวเคลียร์อะ
โอเค
พวกฮาร์ป
ระเบิดนิวเคลียร์อืม
อ่า พวกฮาร์ปพวกอะไรก็ว่าไป
อืม
ถ้าจะทำได้นะครับ แล้วล่าสุดที่กระบวนการของมนุษย์ที่มุ่งไปสู่อวกาศก็ไม่รู้แหละว่าเขายิงเอ่ออะไรก็ตามที่ทำให้นิวเคลียสในอะตอมในอากาศแตกได้ในเชิงของที่เป็นเอ่อเรื่องราวของอากาศต่ออากาศหรือไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเป็นนิวเคลียร์ที่ฟังลุงออกมาบ่อยๆก็คือมันยิงคลื่นใส่อากาศหรือเปล่าครับฮาร์ป
อืม
โอเค เอาล่ะ
มันเลเลยิงเลเซอร์ใส่อากาศใช่
ครับผมไม่ถอยหลังไปไกลเอาเป็นว่า
อืม
ทีนี้กำลังนี้ก็คือว่ามีการผมบอกว่าบอกว่ามีการแฮกเกอร์เอาตั้งแต่อวกาศมาเพราะว่าแฮกเกอร์อวกาศมาอะไรที่
อืม
ทั้งห่อหุ้มอวกาศหรือขวางทางอวกาศโดนหมดครับ
ถ้างั้นถามว่าใครมันเป็นเป็นแฮกเป็นเป็นตัวที่ไปแฮกเกอร์อวกาศเนี่ยใครคือคนนั้นมีไหมเออ
มี
ตามเหยียบได้ไหม
ไม่ได้ครับผมบอกได้เลยเอาลุงจะไปตามเหยียบอากาศได้ไงในเมื่ออากาศไม่มีตัวตน
เออจริงเว้ย
อ่าแต่ถ้าลุงเข้าใจตัวนี้ครับ
อืม
แอล มี่รอครับ
งั้นเหรออ๋อ
ครับ
อืม
ภาษาลุงหงอกกิ๊กก๊อกจะ จะต้านทานตรงนี้ไหวหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับแต่ว่านี่แหละครับคือแฮกเกอร์อวกาศครับ
อ๋อ
ครับ ทีนี้ถามว่า Elmi Law คืออะไร Elmi Law คือ เอ่อตัว key ของทุก กฎทุกทฤษฎีทุกสมการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตพรุ่งนี้ก็อนาคตแล้วนะฮะ
อืม
นั่นหมายความว่าอะไรเมื่อมีตัวแสบแฮกเกอร์มา
อืม
นะครับก็ต้องใช้ตัวของเดียวกันนี้ให้ Elmi Law เนี่ยครับเข้าไปแฮกกลับครับ
อ๋อเหรอ